สวัสดีจ้าเพื่อนๆมาเด้อกินข้าวแลงนำกันจ้าทุ่มเคิงแล้วหัวตะได้กินข้าวแลง
จะไปล้างมืออยู่แล้วก็จับนี้
กับตำถั่ว ปิ้งปลากับตำถั่ว
แม่จ๋าไม่ไปรีวิวรถถังหนูเลย
โอ้เดี๋ยวกินข้าวเสร็จนะเราไปรีวิวรถถังกันนะลูกนะ เดี๋ยวเรากินข้าวเสร็จก่อนเนาะ มาเด้อมาเด้อจ้า พี่น้องวันนี้เพิ่นว่าเป็นหยังคือให้เอิ่นพี่น้อง พี่น้องกินข้าว เด้อพี่น้องกินข้าวแลงมื้อนี้ได้ หมูผัด กะหล่ำ นะคะ
แล้วแซลมอนอันนั้นหนูล่ะ
แซลมอนไว้วันหลังนะลูกหนูต้องโชว์ฝีมือเองเพราะว่าเรายังไม่มี
ยังไม่ได้มีฟอยมีหางตอง
ฟอยล์ ยังไม่มีฟอยล์เออเราจะใช้ใบตองแทนใช่ไหม
แม่ใบตอย
ฟอยล์ไม้กวาดเหรอใช้ฟอยล์เหรอ
ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมา
แผ่นฟอยล์
มีคน แผ่นฟอยล์ แผ่นฟอยล์คุณยายก็นึกว่าน้องคุณจะใช้ไม้กวาดน้องคุณถามหาฟอยล์ คุณยายก็เลยว่า สิเอาฟอยล์มาเฮ็ดหยัง <laughs> น้องคุณจะเอาแผ่นฟอยล์มาห่อแซลมอนใช่ไหมลูก
ไปกินข้าวไหมข้าวหอม
<laughs> คุณยายก็นึกว่าหนูจะเอาไม้กวาด